คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาละครับทุกคน ต่อกันจาก part ที่แล้ว ไปกันต่อเลยดีกว่า ทางไหนเอ่ย โอเคไปพร้อม น้องดำจ๋า รอพี่ด้วย เอาละ ต่อมาแล้ว
Isaac, Norton here.
เจเดี๋ยว ขอเกตก่อนกลับมา
Are you contacting me on a private channel?
ก่อน
อัปเกรดเกาะด้วยเหรอ
Because I need to know if you're on my side.
We're taking sides now?
I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
มันอัปเกรด
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
เพื่อ
Look, we both know how this is going to end.
เดี๋ยวเขากำลังคุย กันอยู่
If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. I get it. You think you and her... Yeah, well, forget it. She's over you, all right?
โอเค
ก็กำลังคุย
เกตเกาะแล้ว โอ้มีเกาะอันเดียว เกตเลือด ได้300มี300พอดีซะด้วย เตสิต แม่เหล็ก ก็ไม่เร็ว เอาอัปเกรดอันนี้ก่อนเลยก็กัน อ๋อไม่ค่อยอัพไป โอเค ก็ได้ เอาละ เรียบร้อย อัปเกรดเกาะเสร็จแล้วเจ๊ไป แล้วยังไม่อัพเหรอ
ไม่อะ
ระวังโดนตบแรงขึ้นเด้อ
ไม่กด
ไปไม่ได้ มีของให้เก็บด้วย นี่ใจร้ายจุง โอ้โห รู้สึกว่าห้องนี้เราไม่เคยมาไงไม่รู้สิ จะไปไหนอะ อ๋อ ข้างนอก เคยมาแล้ว ภารกิจนอกอวกาศ ยานกันสิ
Transmission begun.
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important.
If I get a chance, I'll check into it, Santos.
ไม่นั่นถังออกซิเจน
Isaac out.
ถังออกซิเจนบังอะ
โอเค เดี๋ยวให้เป็นคนเลือกเองว่าจะไปไหน สายการบินเบอร์เจแอร์ไลน์พร้อม confirm ออกบินได้ โอเค ปล่อยตัวไปใจนั่งพักไป เสียดายสิ่งไม่มีน้ำอย่างเรา <laughs>
อ่ะ
เย่จอดยานให้เรียบร้อย โอเค
I'm inside the Terra Nova. Which way to the shuttle?
Santos, you found the impound records. What did they say?
Only that the shuttle was decommissioned. They were going to part it out.
Great, so basically nobody knows?
There must be more detailed shipping records somewhere. I'll take a look around the ship.
ทำอะไรของเองเนี่ยเจ้
ด้านล่างนี่ ไม่มาดูเฉยๆว่า
อืม เออ สำหรับคนช่างสำรวจว่างั้น กระสุน4นัด ก็คุ้มค่า
อ่ะมีด้วยเหรอ
โอ้โหเต็มหน้า <laughs> อุ้ยเพิ่งสังเกตเห็น นั่นน่ะบนพื้นน่ะกระสุน4นัดอะ มาเจ้พร้อมแล้วปะ เจ้เปิดประตูนะ ทำอะไรของเองเนี่ย ไม่ต้องเลยถังออกซิเจนมันเอาเข้าไม่ได้เร็วมา
โน อันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ทำตัวมาดเข้มเหมือนชุดเกราะเองหน่อยได้ไหม
แล้วก่อนมันม่านเข้มตรงไหนเนี่ย
<laughs> แดงสดถ้าขนาดนั้น ไม่เข้มก็บ้าแล้ว เอ๊ะชิ้นส่วนปืนเอ้ยไม่ใช่ด้ามปืนใหม่
แอมมี่เดอะเฟรน เฟรม
อ้าวลืมไปแล้วกด E ก็ยังมีเกาะให้อยู่ดี ก็ยังอัปเกรดไม่ได้ดี โอเคไม่มีอะไรละไป รีบอีกแล้วเหรอ
ใช่
นึกว่าให้ขึ้นชั้น3
นะ เป็นวัน
อะไรเจ๊ไอ้บอดเหนียวหน้าอะไร เอาปากใกล้ไมค์กว่านี้หน่อยสิ
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรเหรอ
วันนี้เหรอวันศุกร์มั้ง
Warning.
ไม่
Power reserves are on standby. Cargo functions are offline.
กูอยาก
Ship recorder on. All hands stand by for deceleration. Okay, Edwards, on your mark.
Roger that, Val.
You will address me as commander while we're on the bridge.
You got it, darling.
เจ๊ อ่ะ
Retro thrusters engaged.
เองเอาไหมหรือพี่เอา
Easy now.
พี่เองก็ได้ไอซิกยอดน้ำลายเข้าของ
ไม่เว้นอะไร
เอาละ พร้อม
Love boat has arrived. I'd like to thank y'all for flying the Terra Nova.
หมุนไม่ใช่อันนี้
Welcome to the ass end of the universe.
All right, everyone, time to shake the lead out. Sikowski,
เอาใหม่เอาใหม่
hail Admiral Graves. Kettle, report to Cradle Up.
แงะ
This is your show now. Let's deploy the ship.
แงะอีกทีหนึ่ง
Recording off.
ซ้ายนี่ไง โอเคเรียบร้อย
Isaac here. It looks like our shuttle's in the aft section of the ship.
โอเคเครื่อง ทำงาน
I'm updating our locators now.
อะไรเนี่ย
Okay, just tell me it'll get us to the nearest shipping lane.
If we can get it space-worthy again.
อืมแต่สองคนนี้อันนี้ยัง
Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit.
We can get it to work, can't we?
We're swimming in a sea of spare parts. I can get it to fly.
Yeah, sure. We'll make this work.
เกลียดไอ้เครื่องเกมนี่ชิบหายเลย
จอมเบน ไปได้แล้ว
ลงไปเลยเองอ่ะ อ่าฮะ
ตรงนี้มา
ไม่ยิงสิ่งที่มันง่ายเหรอ ชิ้นส่วนปืน ไว้นี่ว่าย โอเค ถือว่าดีอยู่นะ ว่าไม่เจ๊ เฮ้ยไม่เดี๋ยวอ้าวเฮ้ยอ่ะ ถอยก่อนเจ๊ถอยโอเคไม่ลุกแล้ว อ้าวเฮ้ยไม่เอาไม่ขึ้น
อ้าวตกใจหมดเลย
เอ๊ะไม่ลุกแล้วไม่ลุกแล้ว จนว่าแถวนี้จะมีอีกนะ
นะ
หมายถึงของเนี่ยของดรอปอ่ะ อ้าว เอ็งไม่รอพี่เก็บของเลย นี่
อ้าว
Huh. Wow. An old scavenger bot. This'll come in handy.
ไอ้นี่มันไว้ทำอะไร
เริ่มสแกน กด3สแกน แล้วก็ปล่อย เรียบร้อย
มันสแกนอะไรเหรอ
ไม่ก็ตามทางที่มันไปไงมันเหมือนเข็มทิศนั่นแหละ เจ๊ลองเหงาจากข้างหลังเลยนะ
ติด
โอเค ทำเกินไปอีกแล้ว อาจจะเก็บระเบิดมันใช้สักหน่อย
โอ้ย
ที่บอกแล้วให้ระวังผีเหงา
เต็ม
ไอ้ผีที่มันร้องเหงาเหงาแล้วมีปืนเอ้ยไม่ใช่มีระเบิดติดข้างหลังอะไอ้ตัวนั้นอันตราย
ผีเหงา
ยิวด้วย ผมว่าจะมา2ตัว เอาละรีบขึ้นบันไดไปได้แล้วไอ้ผีเหงามันจะมาหลังจากขึ้นบันได ไปแล้วเดี๋ยวพี่จัดการทางนี้เอง มาละ จะมีอีกตัวมาไม่หนอ ไม่มีใช่ไหม ละไปละ แกยิงมาทำไม อุตส่าห์จะเก็บไว้ใช้
อ้าวใช้ได้ด้วยเหรอ
ใช้ได้
ก็หนูเห็นว่ามันแบบหนูกำลังขึ้นมา
<laughs> พี่ต่างหากที่เป็นคนขึ้นมาเอ็งเห็นพี่เป็นผีงั้นเหรอ
ใช่
อะไรเนี่ยอ๋อ
ไอ้เหล็ก
โอเคเรียบร้อยที่ ถ้ามีระเบิดผีเหงาเมื่อกี้แล้วเรียบร้อยเลย
นั่นแหละ
<laughs> ครับอีกแล้วเหรอ อ้าว พอดีเลยเจ้15 นาทีอีกแล้วโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันอะไรกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและผมก็คิดว่าจะเลิกพูดไอ้คำปิดท้ายแล้วแหละเพราะว่า มันกินเวลาคลิปนะครับ แล้วก็ทุกคนคงเบื่อจะฟังละโอเคบ๊ายบาย